ตอนที่กุสตาฟ ไอเฟลออกแบบหอที่มีชื่อเสียงในปารีส เขาได้เพิ่มอพาร์ตเมนต์ลับให้ตัวเองไว้ด้านบน ผู้เยี่ยมชมจุดชมวิวชั้น 3 จะมองเห็นอพาร์ตเมนต์นี้ได้ผ่านหน้าต่างเล็กๆ สำหรับด้านในมีหุ่นขี้ผึ้งของตัวไอเฟลเอง แคลร์ลูกสาวของเขา และโทมัส เอดิสันซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนผู้โชคดีที่ได้เห็นมันในช่วงเวลาที่ไอเฟลยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ยังมีอพาร์ตเมนต์ลับที่อยู่อีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ในหอสมุดประชาชนนิวยอร์ก มีไว้สำหรับหัวหน้าบรรณารักษ์และครอบครัว พวกเขาเคยใช้ชีวิต ทำอาหาร อาบน้ำ และทำสิ่งอื่นเป็นประจำในอาคารชวาร์สแมนบนถนนฟิฟท์แอเวนิว พวกเขายังมีสิทธิพิเศษในการเดินชมห้องสมุดในตอนกลางคืน ลูกสาวของจอห์นเฟเดเลอร์หัวหน้าบรรณารักษ์คนแรกก็ยังเกิดที่นั่นด้วยซ้ำ อุโมงค์เขาวงกตทั้งหมดที่เรียกว่าไฮโปเจียมซ่อนอยู่ใต้โคลอสเซียมของกรุงโรม ย้อนกลับไปในวันที่มันยังเป็นสนามกีฬา ห้องในอุโมงค์นี้ถูกใช้เป็นที่พักของกลาดิเอเตอร์ที่เก็บอุปกรณ์สำหรับเทคนิคพิเศษ และกรงยักษ์ที่มีสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง เสือดาว เสือดำ และหมี ตั้งแต่ปี 2010 นักท่องเที่ยวก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปชมเขาวงกตได้ ดิสนีย์แมจิกคิงดอมในฟลอริดามีอุโมงค์สีวกวนเป็นของตัวเอง และมีจุดประสงค์ที่น่ากลัวน้อยกว่า มันเป็นเมืองทั้งเมืองที่เหล่านักแสดงใช้เพื่อรักษามนต์ขลังให้ยังคงอยู่ นี่คือจุดที่พวกเขาแต่งตัว กินอาหารกลางวัน ซ้อม และย้ายจากดินแดนหนึ่งไปอีกดินแดนหนึ่งโดยที่เด็กๆไม่สังเกตเห็น เพื่อให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ คนงานก่อสร้างต้องขุดดินถึง 8 ล้านตันเพื่อยกระดับดิสนีย์พาร์คทั้งหมดและสร้างอุปกรณ์ที่ระดับพื้นดิน หากคุณโชคดีพอได้ไปเยี่ยมชมชั้นใต้ดินของทำเนียบขาวที่อยู่ใต้นอร์ทพอร์ติโค คุณจะพบกับพื้นที่ที่ไม่คาดคิด ร้านช่างไม้เป็นสถานที่ที่อุปกรณ์และเฟอร์นิเจอร์ของทำเนียบขาวได้รับการซ่อมแซมใหม่ ร้านดอกไม้ซึ่งจัดและดูแลการจัดดอกไม้สำหรับห้องต่างๆในทำเนียบและดอกไม้ประดับที่กางโต๊ะสำหรับงานต่างๆ นอกจากนี้ยังมีห้องผ่าตัดฟันและลานโบว์ลิ่งเลนเดียวอีกด้วย ด้านหลังของหมอกและน้ำของน้ำตกไนแองการ่ามีถ้ำแห่งวิญญาณชั่วร้ายอยู่ มีประวัติศาสตร์อันน่าสยดสยองเกี่ยวกับนักสำรวจชื่อดังชาวฝรั่งเศส ลาซาน ตามตำนานเล่าว่ามีเสียงบอกให้เขาออกจากพื้นที่เป็นภาษาอิโรกวัย เมื่อเขาไม่ฟังชีวิตของเขาก็กลายเป็นความโชคร้ายครั้งใหญ่ และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนได้ยินเสียงครวญครางออกมาจากถ้ำอยู่เสมอๆ ครั้งต่อไปที่คุณกำลังรอการเดินทางของคุณที่แกรนด์เซ็นทรัลเทอร์มินอล อย่าลืมว่าคุณไปเล่นเทนนิสกับคลับเทนนิสหรูแวนเดอร์บิลได้ มันอยู่ในอาคารเสริมบนชั้น 4 ซึ่งเคยเป็นห้องแสดงงานศิลปะสตูดิโอทีวีของช่อง CBS และแม้แต่ลานสกีในร่มที่ปูด้วยหญ้าเทียม ปัจจุบันมีสนามเทนนิส 2 สนาม เลนฝึกซ้อม 2 เลน และห้องฟิตเนสอยู่ที่นั่น สนามบาสเกตบอลที่มีชื่อเล่นว่าสนามที่สูงที่สุดในแผ่นดิน ตั้งอยู่เหนือห้องพิจารณาคดีบนชั้น 5 ในอาคารศาลฎีกาแห่งสหรัฐอเมริกาในกรุงวอชิงตันดีซี มันถูกใช้เป็นห้องสำหรับนักข่าวจนถึงช่วงปี 1940 และหลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็นห้องออกกำลังกาย ถึงมันจะไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าใช้ แต่เสมียนเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกหน้าที่และพนักงานศาลฎีกาคนอื่นๆชอบมาเล่นที่นี่ระหว่างพักการพิจารณาคดีในศาล มี Hall of Records ซ่อนอยู่หลังใบหน้าของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติรัชมอร์ กัสซันบลอกัม ประติมากรของอนุสรณ์สถานต้องการให้มันอยู่ตรงนั้นเพื่อให้มีความสำคัญตลอดไป หลายปีหลังจากที่เขาเสียชีวิต ในห้องได้มีแผ่นเคลือบพอร์ซเลนที่มีข้อความถึงรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา บัญญัติสิทธิ คำประกาศอิสรภาพ และคำอธิบายว่าทำไมประธานาธิบดีเหล่านี้จึงได้รับเลือกให้เป็นอนุสรณ์ หากคุณเคยไปฟลอเรนซ์ที่ประเทศอิตาลี ให้ไปที่ประตูที่ไม่มีเครื่องหมายที่ชั้นหนึ่งของหอศิลป์อูฟิซี มันเปิดเข้าไปในวาซารีคอริดอร์ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 16 และเชื่อมต่อระหว่างแกลเลอรี่กับพระราชวังปิตตี ในการก่อสร้างสถาปนิกของวาซารีต้องผ่านหอคอยในยุคกลางหลายแห่งและแม้แต่บ้านของผู้คน มีครอบครัวหนึ่งคัดค้านทางเดินจึงต้องอ้อมอาคารของพวกเขา ในปัจจุบันคุณสามารถชมงานศิลปะของศตวรรษที่ 16 และ 17 ได้ภายในทางเดิน โรงแรมวอลดอร์ฟแอสโทเรียซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนครนิวยอร์กมีแทร็ก 61 ลึกลับที่ถูกทิ้งร้างตั้งอยู่ มีประตูล็อกบนถนนสาย 49 และมีลิฟต์ส่วนตัวที่นำไปสู่ที่นั่น VIP เช่น ประธานาธิบดีและคนดัง ใช้มันเพื่อเข้าโรงแรมโดยไม่มีใครสังเกตเห็น และยังมีรถไฟในสถานีด้วย ถึงไม่มีทัวร์อย่างเป็นทางการไปที่นั่น แต่ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าคุณสามารถมองเห็นสถานีนี้ได้จากหน้าต่างของรถไฟเมโทรนอร์ททางด้านขวาของคุณนั่นเอง ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์เปิดขึ้นโดยสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในปี 1973 มีสถานที่จัดแสดงโอเปร่า บัลเล่ต์ ดนตรีคลาสสิก ดนตรีร่วมสมัยและเต้น และของแถมเพิ่มเติมคือไนท์คลับชื่อ The Studio ที่รองรับคนได้ 300 คน มีการเล่นดนตรีใต้ดิน และจัดเทศกาลดนตรีร่วมสมัยที่มีแรปเปอร์ชื่อดังเข้าร่วม สถานีตำรวจที่เล็กที่สุดในบริเตนใหญ่เคยตั้งอยู่ในเสาตะเกียง ตรงจัตุรัสฟัลกา มันถูกตั้งไว้ที่นั่นในปี 1926 เพื่อรองรับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่คอยแอบดูนักเคลื่อนไหวนัดหยุดงาน แถมพวกเขาบอกว่ามันมีสายโทรศัพท์ไว้โทรหาสกอตแลนด์ยาร์ดด้วยซ้ำ และในปัจจุบันมันถูกใช้เป็นที่ใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดละ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก มีชั้นพิเศษที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก คนดังและวิศวกรส่วนใหญ่เข้าถึงชั้น 103 ของตึก Empire State ได้ พวกเขามาถึงที่นั่นผ่านบันไดที่ซ่อนอยู่ และวิวตรงนั้นไม่มีอะไรมาบดบัง เพราะมีเพียงที่กั้นสูงถึงเข่าพร้อมราวบันไดเท่านั้น ป่าฝนอเมซอนในบราซิล เป็นบ้านลับๆของชนเผ่าต่างๆ ที่ถูกตัดการเชื่อมต่อจากส่วนอื่นๆของโลกอย่างสิ้นเชิง และมีมากกว่า100กลุ่มที่มีประวัติการเผชิญหน้ากับบุคคลภายนอกอย่างน่าทึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนแปลกหน้าเข้าใกล้ พวกเขาจะใช้ลูกศรไม้และสิ่งอื่นๆ เพื่อป้องกันตัวเอง หรือแค่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ได้พบช่องว่างลึกลับเหนือแกรนด์แกลเลอรี่ในมหาพีระมิดแห่งกิซา พวกเขายังไม่ทราบแน่ชัดว่าช่องว่างนี้มีขนาดใหญ่แค่ไหน เนื่องจากเข้าไปไม่ได้หรือต้องใช้วิธีการวิจัยตามปกติที่จะไม่ทำลายพีระมิดเลยแม้แต่น้อย พวกเขาใช้ได้เฉพาะเครื่องตรวจจับที่มีความไวสูงจากภายนอกเท่านั้น นักวิจัยคาดว่าที่นี่อาจเป็นแกลเลอรี่อีกแห่งหรือทางลาดสำหรับการก่อสร้าง รูปปั้นขนาดยักษ์ของเลโอนาร์โด ดาวินชีได้ต้อนรับผู้มาเยือนกรุงโรมที่ท่าอากาศยานฟิอูมิชิโนตั้งแต่ปี 1960 หลังจากเปิดตัวรูปปั้นนี้ได้ 46 ปี มันก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ คนงานคนหนึ่งพบรอยแตกเล็กๆอยู่ตรงกลาง มีกระดาษ2แผ่นอยู่ภายในและยังคงอยู่ในสภาพดี เอากล้องส่องทางไกลติดตัวไปด้วย บางทีคุณอาจจะมองเห็นได้จากเครื่องบินในครั้งต่อไปที่คุณอยู่ที่นั่น ห้องสวีทร็อกซี่ตั้งอยู่ในสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของนิวยอร์ก บนชั้น 5 เหนือเวทีของ Radio City Music Hall มันได้รับการตั้งชื่อตามผู้อำนวยการสร้างละครเวทีที่ต้องการมีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองในโรงละครในปี 1932 คุณสามารถไปดูได้ในระหว่าง Stage Door Tour หรือจะเช่าเลยก็ได้นะ ถ้าคุณมีเงินเหลือเฟือ มหาวิหารเซนต์มาร์กในเวนิสตั้งตระหง่านอยู่ด้านนอกจนทำให้คุณแทบไม่อยากมองลงไปใต้ดิน ถ้าคุณมองลงไปคุณจะพบห้องใต้ดินลึกลับที่สร้างในศตวรรษที่ 11 และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับมันตลอดเวลาที่ผ่านมา มันเคยถูกปิดผนึกเนื่องจากโดนน้ำท่วม จนถึงตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ข้างในทำให้ดูเหมือนสระว่ายน้ำกระจกใส ทำให้การทัวร์ชมสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างยุ่งยากแต่ก็เป็นไปได้ อนุสรณ์สถานอับราฮัมลินคอล์นนั่งอยู่บนบัลลังก์หินอ่อนด้านบนของห้องใต้ดิน 3 ชั้น วิศวกรที่สร้างอนุสาวรีย์นี้ได้วางเสาคอนกรีตไว้เพื่อรองรับการก่อสร้าง เมื่อถูกค้นพบในปี 1975 ระหว่างปรับปรุงห้องใต้ดิน มันได้กลายเป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยและระบบนิเวศไปแล้ว พวกเขายังพบกราฟฟิตี้จากปี 1914 ที่นั่นด้วย ห้องนี้มีแนวโน้มที่จะถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ขายของ และผู้เยี่ยมชมจะได้มองเห็นสิ่งที่ถูกค้นพบใต้ดินทั้งหมดอย่างปลอดภัย หากคุณให้ Google บอกเส้นทางไปยังถนน Little Compton มันจะแสดงผลให้เห็นเพียงจุดเดียวที่ดูเหมือนเป็นความผิดพลาด ในความเป็นจริงแล้ว ถนนถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์ภายใต้ถนน Charing Cross ระดับของถนนนี้เคยอยู่ต่ำกว่าชั้นใต้ดินในปัจจุบันมาก มันถูกสร้างขึ้นในปลายศตวรรษที่ 19 และมีสำนักงานตั้งอยู่บนถนน Little Compton ด้วย คุณยังจะได้เห็นป้ายบอกทาง2ป้ายที่แสดงว่ามันอยู่ที่ไหนด้วย